สวัสดีครับ ช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับ วันนี้ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นำข่าวสารเพิ่มเติมด้านบัตรคนจนมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังต่อ เกี่ยวกับโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ มีรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติม นะเช่นเงินเข้าวันที่เท่าไหร่ ทำนองนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะเล่ารายละเอียดตัวนั้น ก็ขอแจ้งท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับ ที่มีแวดวงโซเชียลเผยแพร่ แชร์ข่าวเกี่ยวกับแจก รัฐบาลจะเยียวยาเป็นเงินสด ห้าพัน ทุกกลุ่มทำนองนี้นะครับ หรือรัฐบาลจะเยียวยาเป็นเงินสดเข้าบัตรคนจนไปกดเงินสดได้ หรือแม้กระทั่ง บอกว่า รัฐบาลจะเยียวยาเราชนะเฟสสี่ อ้าว ห้าพัน กดเงินสดได้อะไรก็ว่ากันไป อันนั้นเป็นข่าวปลอมทั้งนั้นนะครับไม่มีมูลความจริงนะครับ รายละเอียดท่านสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้เลยครับ ท่านไปที่ Google ครับพิมพ์คำว่า ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมครับก็กดเข้าไปจากนั้นก็ก็ก็เข้าไปค้นหา นะครับ หลายข่าว ข่าวไหนที่เป็นข่าวปลอมทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็จะทยอยขึ้น เว็บไซต์แจ้งให้คนทราบโดยเฉพาะเรื่อง เยียวยา ห้าพัน ทุกกลุ่ม สาม เดือน อันนั้นเขาลงไปแล้วว่าเป็นข่าวปลอมนะครับ แล้วก็บัตรคนจนจะมีเงินเข้า ห้าพัน ก็ข่าวปลอม เราชนะ เฟสสี่ก็ข่าวปลอม เพราะเราชนะนั้นสิ้นสุดไปแล้วตอนนี้ครับ สามสิบ มิถุนายนจะสิ้นสุดการใช้เงินส่วนการเติมเงินเติมเข้าไปหมดแล้วเราชนะ จะได้คนละ เจ็ดพัน นะครับเราชนะแล้วก็เพิ่มสัปดาห์ละพันให้ไปแล้วอีก สองพัน เป็น เก้าพัน หลังจากนั้นก็สิ้นสุดไปแล้ว นะครับ เอาละครับมาพูดเรื่องบัตรคนจนของเราต่อดีกว่าสำหรับผู้ถือบัตรคนจนนะครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อรัฐบาลจะเติมเงินพิเศษให้สองร้อยบาทเป็นเวลาหกเดือน หลักเกณฑ์ก็ง่ายๆครับ ใครที่มีวงเงินเดิมอยู่แล้วเคยได้เท่าไหร่ อะไรยังไงยังได้เหมือนเดิมทุกประการ เงินเพิ่มกำลังซื้อนั้นเพิ่มเข้าไปอีกสองร้อยบาท ให้ไปอีกเพิ่มเข้าไปนะครับ ส่วนเงินเพิ่มกำลังซื้อนี้ที่เพิ่มให้สองร้อยบาทหกเดือนนี้นะครับ เขาให้ไปซื้อของอย่างเดียวนะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้หลักเกณฑ์ก็เป็นอย่างนี้เงินเข้าวันที่เท่าไหร่ครับเริ่มเข้าวันที่หนึ่งกรกฎาคม ครั้งแรกครั้งต่อไปก็จะเข้าทุกวันที่หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงเดือนธันวาคมก็จะครบสองร้อยบาทหกเดือนนะครับ เงินนี้เก็บสะสมในบัตรได้หรือเปล่าไม่ได้ครับต้องใช้ภายในเดือนนะครับ สมมติว่าหนึ่งกรกฎาคมใครมีวงเงินเดิมสองร้อยวงเงินเดิมรูดสินค้าสามร้อยทำนองนี้ เมื่อบวกเงินตัวนี้ใครที่เคยมีสองร้อยก็จะกลายเป็นสี่ร้อยใครที่เคยมีสามร้อยก็จะกลายเป็นห้าร้อยวงเงินนี้ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนที่ได้รับ หากไม่ใช้หรือลืมใช้หรือใช้ไม่ทัน สิ้นเดือนก็ตัดเดือนหน้าก็เข้าให้ใหม่ทำนองนี้นะครับจะเก็บสะสมในบัตรเอาไว้ใช้ทีเดียวเยอะๆไม่ได้ นะครับเป็นกติกาของเขานะครับ ก็ใช้กับร้านค้าทั่วไปที่เขาร่วมโครงการนั่นแหละครับ เงินสองร้อยบาทที่เพิ่มเข้ามานี้ใช้กับ ร้านค้าคนละครึ่งร้านค้าที่มีแอปถุงเงินได้หมดนะครับส่วนวงเงินเดิมใช้กับร้านธงฟ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ